อลิสคิดไว้ไม่ผิด สิ่งที่อาทำกำลังจะย้อนกลับมาทำร้ายอลิส พี่อูเอาเรื่องยักยอกเงินมาบีบให้อลิสหย่ากับพี่เมธ
อากำลังแก้ปัญหาอยู่นะอลิส อายืมเงินเพิ่มมาได้แปดล้าน รวมกับที่อามีอยู่อีกสิบล้านเป็นสิบแปดล้าน แต่ว่าตอนนี้ยังขาดอยู่สิบสี่ล้าน อลิสพอจะมีให้อายืมไหม
มีค่ะ แต่อเล็กต้องบอกว่าอเล็กเอาเงินไปทำอะไร
เป็นเรื่องส่วนตัวนะอลิส
ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวค่ะ โรงแรมของตระกูลเรากำลังจะพังเพราะอานะคะ อลิสผิดหวังในตัวอามาก เวลาที่คุณปู่ด่าว่าอาไม่เอาไหน อลิสก็จะปกป้องอา ออกหน้าทะเลาะกับปู่แทน ตอนนี้อลิสรู้แล้วค่ะ คุณปู่รู้จักลูกชายตัวเองดีกว่าใคร
ใช่ อามันไม่เอาไหน เรียนก็ไม่เก่ง ทำงานก็ไม่ได้เรื่อง อาไม่เคยทำให้คุณพ่อได้ภูมิใจเลยสักครั้ง
แต่คุณอาก็เป็นคนดีนะคะ ไม่เคยเอาเปรียบใคร
เป็นคนดีแล้วไงอลิส อาก็ล้มเหลวในชีวิตอยู่ดี บริหารโรงแรมว่าขาดทุน ต้นตระกูลจะต้องสาปแช่งลูกหลานอย่างอา อาถามตรงๆเถอะ อาผิดมากนักเหรอ ที่อาเรียนไม่เก่งทำงานไม่ได้เรื่อง อารู้ตัวเองดี ว่าอาไม่คู่ควรที่จะเกิดมาเป็นลูกของคุณพ่อ อาก็ไม่คู่ควรเป็นอาของอลิสด้วย
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ